สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับรายการร้านแม่บุญครองรีวิวกันนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกของเราเลย
ว้าว
เจอ <laughs> เราจะมารีวิวเกี่ยวกับสินค้าที่อยู่ในร้านของแม่บุญครองกันนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากขนม ซึ่งเป็นประเภทไหนเนี่ยขนมเค้กเนาะ
อือฮึ เค้ก
เราวันนี้เรายกตัวอย่างมาสามยี่ห้อด้วยกัน ก็จะมี ดิวเบอรี่ ยูโรเค้ก
ยูโรเค้ก
เอลเซ่นะคะ
เอลเซ่
เดี๋ยวเราจะมาชิมแล้วเราก็จะมารีวิวกันว่า รสชาติเป็นยังไง
ก็จะอ่าเจี๊ยวจ้าวกันหน่อยนะเพราะว่าด้านหลังมีตลาดนัด
ใช่ค่ะ วันนี้วันจันทร์เราก็จะมีตลาดนัดเนาะ
ตลาดนัดหน้าบ้านเรา
อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราเริ่มจากอะไร ดิวเบอรี่เนาะ เอ่อในส่วนของดิวเบอรี่เนี่ยร้านเราขายเป็นกล่องไหม
ขายทั้งกล่องและทั้งซองแยก
แต่วันนี้เนี่ยเราเหลือ <laughs> เราเหลือเป็นตัวอย่างแค่กล่องเดียวเพราะว่าสินค้าเราขายค่อนข้างดีเนาะ บางท่านเขาก็มาซื้อใส่บาตรเช้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ่ะวันนี้มี มีกี่รส มีกี่กลิ่น ดิวเบอรี่มี ที่ร้านจะมีอยู่สี่กลิ่นด้วยกัน ช่วยหยิบหน่อยจ้ะ
มีอะไรบ้างอ่า
มีอันแรกนี้ก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่
อันที่สอง
นี่ก็เป็นกลิ่นส้มจ้ะ
แล้วก็เป็น กลิ่นกล้วย
กล้วยหอม
กล้วยหอมอ่าแล้วก็เป็นองุ่น
องุ่น เดี๋ยวเรามาเริ่ม สตรอเบอรี่นะคะ อืม กลิ่น
อืม
ใช่
ใช้ได้นะใช้ได้นะ
ตอนแรกว่าจะรีวิวคนเดียวแต่ดูจาก
ใช้ได้
ปริมาณแล้วน่าจะพุงแตก
มาลองคนละคำคนละคำนะ อ่ะชนชนชนหนึ่งสองสาม
อืม ค่อนข้างหวาน เอาได้อยู่ กินกับกาแฟได้ไหมเนี่ยแบบ
ได้ได้ ไม่หวานมาก มันมีความมัน ความมัน
แต่มันได้กลิ่นสตรอเบอรี่แบบชัดเจนเลยอะ เรามาดูอันที่สอง
ล้างคอก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวติดคอ เดี๋ยวติดคอ
สองก็จะเป็นช็อกโกพับเค้กกลิ่นส้ม เฮ้ยหน้าตาเขาเป็นแบบ
ช็อกโกแลตนะ
เป็นช็อกโกแลตอย่างนี้เลย
ด้านนอกด้านในก็จะเป็นส้ม
นี่นะคะ ข้างในก็เป็นสอดไส้
กลิ่นส้ม
ครีมกลิ่นส้ม
อ่ะ
นี่จะชนอีกแล้วอะ ขี้เมาแล้วเราอะ ขมไหม ไม่เท่าไหร่
มันจะให้ texture แบบ สับสนสับสนหน่อย
<laughs>
มันจะสับสนสับสนหน่อย
ที่ชัดเลยคือไส้ไส้ส้ม
ชัดเลยใช่ไหม
แต่ว่าเนื้อเค้กอะ
มันจะส้มดีหรือมันจะ ขมดีเออ
ช็อกโกเออมันจะมันจะมีความมันมีกลิ่นขมๆปนด้วยนิดหนึ่ง
อืม อืม แต่รสชาติหลักๆจะจะเป็นรสส้มเนาะ
อืม นี่หน่อย
ส้มจะเด่นกว่า
ต่อไป กลิ่นบลูเบอร์รี่ ถ้าใครถ้าใครที่ชอบหวานเนาะเอาไอสตรอเบอรี่ดีกว่า
อืม
ส่วนอันเนี้ยก็คือแบบไม่ไม่หวานแล้วก็มีกลิ่นส้ม ส่วนอันนี้เป็นบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่หรือว่าองุ่น
บลูเบอร์รี่ข้างในบลูเบอร์รี่
อ๋อบลูเบอร์รี่ขออภัยนะฮะ
เมื่อกี้เป็นองุ่นไปใช่ไหม
<laughs> นึกว่าองุ่น อ่าลองดูนะฮะกำปลาย
<laughs> กลิ่นก็อืม กลิ่นเหมือนน้ำองุ่นอะ
อืม อืมอันนี้ดีอันนี้ดี โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบ บลูเบอร์รี่องุ่นอะไรพวกนี้อยู่แล้วเลย รู้สึกนี้จะถูกปาก
ไม่หวาน
อืม มันหอมนะกลิ่นมาก่อนเลย
หอมหอม ได้อยู่ ถ้าเทียบกับเมื่อกี้นะเมื่อกี้สับสนอันเนี้ย ยังเป็น
ชัดเจน
ชัดเจนยังเป็นบลูเบอร์รี่
ทั้งกลิ่นทั้งรสชาติ คือไปในทางเดียวกัน
อือหือ อันนี้ไม่บอกก็รู้หลับตายังรู้เลยว่ามันคือกล้วยหอม
อืม ดูจากหน้าตาแล้วกลิ่นน่าจะนะ
เฮ้ยมันอร่อยนะเนี่ยคิดว่า เดี๋ยวล้างปากก่อน
รู้สึกว่ากลิ่นน่าจะ ชัด และแรงที่สุดใน
บรรดาสี่อันนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ไหมเออใช่ใช่เลย
อืม หอมอ่ะ ความหอมไม่ชัดเจนมาก
อืม
เป็นไง สี่อันเนี้ย กล้วยหอมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ แล้วก็ส้ม
ส้ม
ชอบอันไหนที่สุด
โดยส่วนตัวนะผมชอบอันนี้ผมให้คะแนนนี้อันดับหนึ่งเลย
เหรอ เราชอบอันนี้
ผมชอบอันนี้ อ๋อกล้วยใช่ไหม
ชอบกล้วยหอมเพราะว่ากลิ่นมันหอมมากแล้วก็คือไม่บอกก็รู้ว่านี่คือกล้วยหอมอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ได้หวานมาก
<laughs> อืม
อืมอันเนี้ยเป็นไง
อร่อยอร่อย หวานกำลังดี
ส่วน ส่วนนี้จะจะค่อนข้างหวานเนาะ
หวานหวานอย่างเดียว
สตรอเบอรี่จะค่อนข้างหวานแล้วก็
กลิ่นไม่ค่อยโดดเด่น
อืม
กลิ่นไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่
ส่วนอันนี้เนี่ย ยังให้ความสับสนอยู่ <laughs> เพราะว่า
<laughs> สับสนอยู่
เนื้อเค้กเขาจะให้ เขาเป็น choco อะ
อืม
ช็อกโกแลตอะแล้วแต่ว่าไส้เขาเป็นกลิ่นส้ม รสชาติก็จะมีความขม
อ่า
นิด
ผมว่าขอเพิ่มเติมนะฮะถ้า ด้านในเป็นกลิ่นช็อกโกแลตแต่สุดยอดเลย ทำช็อกโกแลตทั้งหมดเลยนะหรือไม่ก็เป็นพวกครีมนมอะไรนะหรือว่าเขาทำแล้วก็ไม่รู้นะ
อืม
แต่แต่รสส้มมัน ไม่ได้จริงๆ
อันนี้ปกติที่ร้านขายซองเท่าไหร่คะ
<laughs> ซองละห้าบาท
มีซองละห้าบาทนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมา ลองชิมแบบพวกเรานะคะ
อุดหนุนเรา
ก็เข้ามาได้เลยดิวเบอรี่ซองละห้าบาทอยู่ล็อกกลางนะคะ
อุดหนุนเรา
ตรงเสากลางเลย วิ่งเข้ามาได้เลย
อุดหนุนเรานะฮะ
อ่า
แล้วก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้านค้าทั่วไป
อันนี้คือราคาณวันนี้นะคะ แต่ว่าจะขึ้นจะลงจะถูกจะแพงเนี่ยขึ้นอยู่กับรัฐบาลอีกทีนึงนะ
อืม <laughs> เอาเป็นว่าเราไม่พูดเรื่องนั้นดีกว่านะฮะ
<laughs> อ่า ต่อไป มาดูยี่ห้อต่อไปเป็น ยูโรเค้ก
อ่านี่เลย
ตัวยูโรเค้กเนี่ยจริงๆก็จะมีหลายหลายกลิ่นหลายรสเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราเอาเรายกมาแค่สาม สามกลิ่นสามรส
เนื่องจากขายดีเกินไป
ใช่
หมดเลย
<laughs> เหลืออยู่เท่านี้ อ่า อันนี้ก็จะมีเป็นอะไรนะ สอดไส้ครีมคัสตาร์ด
ครีมคัสตาร์ด
ก็จะเป็นกล่องสีนี้เลยสีเขียว
ใช่แล้ว
อันที่สองเป็น
เป็นอะไร
นมฮอกไกโด
อ่านมฮอกไกโดนะ
นมฮอกไกโดเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน
นมฮอกไกโด
อันนี้เป็นเมลอน
เมลอน
เมลอนก็จะออกเป็นสีส้มๆ
เมลอนนี่คืออะไรอ่ะ
ก็ก็เมลอนไง เมลอนก็แตงไทยฝรั่งมั้ง
<laughs>
<laughs> เออหน้าตาเป็นคล้ายๆแตงไทย
อ๋อเมลอนเมลอนผมนึกว่ามะนาวนะตอนแรกอะอ๋อนั่นมันนั่นมันเลมอนนี่ว่ะ
<laughs> เหมือน <laughs> ใช่ อันนี้กล่องละเท่าไหร่ที่ร้าน
ที่ร้านขายปลีก
ขายปลีก
อยู่ที่กล่องละหกสิบบาทนะฮะหกสิบบาท
ชัดเจนนะ <laughs> หกสิบบาท มีกี่ชิ้นน่ะ
หกสิบบาท
หกสิบบาท มีสิบสองชิ้นนะคะก็คือที่ร้านเราจะเน้นขายราคาปลีกเนาะ
สิบสองชิ้น ครับผม แต่ในอนาคตอาจจะขยับเป็นร้านขายส่งนะฮะ รอดูสถานการณ์ก่อน
<laughs> แต่ถ้าใครจะซื้อเยอะเนี่ยเราก็ลดให้ได้นะ
ครับผม
อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองรีวิวอันแรกกันก่อน
อ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาเลยครับ
อืม กินเลยหิวช่วงเนี้ย
ถึงทุกช่วงแล้วคุณอะ
<laughs> นี่ อันนี้เป็น ครีมคัสตาร์ดจะเป็นแบบ original เลยมั้ง รสชาติเนี้ย
original เลยฮะ
อืม โอ้ยกลิ่น ไอ้เค้กเขาต่างจากดิวเบอรี่เนาะ
อืมมีความเป็น original นึกถึงวัยเด็กเลย แม่จะซื้อให้กินไปโรงเรียนตอนสมัยอะ อ่าประถม
รีวิวไส้เลย เพราะว่าฝั่งนี้ไม่มีไส้ติดมาเลย มีแต่เค้ก <laughs>
ใช่เขาก็อืมเหมือนเดิมเหมือนที่ทุกคนรู้กันดีอ่ะหวานหอม
มันเหมือนเค้กอะ เหมือนกินเค้ก
อืม
เหมือนกินเค้กปกติทั่วไป
คือ ทุกคนรู้ สรรพคุณดี <laughs> ว่ารสชาติมันมันเป็นยังไงคือมันอร่อยแบบบอกไม่ถูกอ่ะ มันคลาสสิกมากๆมันคลาสสิกมากๆครับมันมี
มันหยุดไม่ได้ มันหยุดไม่ได้เลย
หอมมันมัน มันหวาน ที่ไม่ได้หวานมากเกินไปนะมัน
อืม ใช่
แต่หลักๆเลยคือมันมัน
เบาหวานกินได้ไหม
เบาหวาน กินได้ครับกินได้กินได้ทานได้ครับแต่ว่า
แต่ว่าเยอะ
อย่าเยอะอ่า <laughs> ยูโรต้องเข้าแล้วนะฮะ
ๆ <laughs> ตอนนี้สีสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยนะคะ เป็นนมฮอกไกโด ไม่เคยกินเลยนะเนี่ย ปกติจะกินแต่อันนี้แหละ อืมกลิ่น กลิ่นอะไรวะ
หึ
มัน มันหอมแปลก
<laughs> หอมแปลก
ๆมันให้ความหอมแบบแปลก
ๆไหนลองดูสิ
ๆ อุ้ย ข้างในเป็นสีเป็นแบบเป็นสีนมอ่ะ ไส้มันอ่ะ
อ่ะคุณว่าไง
คือความรู้สึกแรกที่ดมอ่ะ คิดว่าเหล้าหมัก
แต่ผมว่ากลิ่นมันเหมือนเคมีอะไรสักอย่าง
เออ มัน
เอ้ยมันหอมอยู่มันหอมอยู่
พอดมไปดมมามัน มันก็ขนมแหละ
กลิ่นมันเหมือนแบบ พวกหมึกเคมีอะไรสักอย่าง <laughs> เพราะผมคิดไปเองวะ
กลิ่น กลิ่นบรรยายไม่ถูกเลย
มัน ต้องลองนะฮะต้องลอง
แต่ไส้ ไส้ไม่หวาน ไส้ไม่หวาน แต่ออกมันมัน มันเป็นแบบเป็นนมอ่ะ
อืมใช่
เป็นนม แป้งเขาเหมือนกัน แป้งแป้งเค้กก็เหมือนกัน
แต่แต่สิ่งที่โดดเด่นเลยของตัวนี้คือกลิ่นแน่นอน
อืม
<laughs> กลิ่นแน่นอน
ซึ่งบรรยายไม่ถูก อยากรู้ต้องมาลอง
ต้องลองครับอย่าลืมนะฮะยูโรต้องเข้าแล้วครับติดต่อพวกเรามาได้นะฮะ
<laughs> เพิ่งทำ อี พี แรกนี่เรียกหาสปอนเซอร์แล้ว
<laughs>
ต่อไป
โอ้ต้องล้างก่อนแล้ว
อันนี้เป็นเมลอน เมลอน ถ้ามองผิวเผินเนี่ยคิดว่าส้ม นี่ข้างในเขาเป็นสีส้มเลย
อืมรู้สึกว่ารสนี้เขาให้ไส้มาเยอะกว่านะ
เหรอ
อืมให้ไส้มาเยอะกว่าทุกรสเลย
มันจะเพาะห่อหรือเปล่า
<laughs> หอมเนาะ
รู้สึกเหมือนว่า เค้กอะเขาจะก็จะแตกต่าง จากสองซองนี้ด้วย สองซองเนี้ยรู้สึกว่าเค้กเขาเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยเค้กเขาเขามีสีส้มๆอะเหมือนเขาใส่ กลิ่นเมลอนเข้าไปในตัวเค้กด้วยอะ
มีความหอมของผลไม้อะ ใช่ไหม
อืมอืมอืม
อืม หอมของผลไม้
กลิ่นเมลอนเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันครับพอดีกินเป็นแต่แตงโม <laughs> Watermelon
<laughs> อืมมันมันหอมแหละ แต่ว่าเหมือนยังไม่ชัดว่าเป็นผลไม้ชนิดไหน
อืม
ถ้าไม่ดูซองก็คือไม่รู้อะ อ่ะสามรสนี้ อะไรเลิศสุด
โดยรวมอร่อย ผมก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว
Original เลยเหรอ
original เลยผม
คัสตาร์ดเค้กใช่ไหม
มัน คือรสชาติมันคลาสสิกดีนะโดยส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆชอบมากๆซึ่งสามารถพกไปกินที่ไหนก็ได้
ส่วนตัว
อ่ะคุณชอบอันไหน
ชอบหมดเลย <laughs> สามอันกินวันละรสวันละกลิ่นแล้วกันนะ <laughs> โอเคจบไปหนึ่งยี่ห้อ
โอเค
เหลืออีกหนึ่งยี่ห้อคือ
เดี๋ยวก่อนนั้นขอล้างคอกันนิดหนึ่งหนืดมากเลย
เหลือเอลเซ่ ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่เขาจะฮิตกินกับแอนนะนะกาแฟ
กาแฟใช่
ส่วนใหญ่เวลาเขาจัดสัมมนาหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเนี้ย
วางคู่กัน
วางคู่กับของหวานอะไรเอ้ย <laughs> วางคู่กับกาแฟ
กาแฟร้อนกาแฟชง
ใช่แล้วกิน
อะไรก็ว่าไป
วันนี้เรายกตัวอย่างสองกลิ่น
สองรสสองรสสองกลิ่น
สองรส ก็จะมีกลิ่นกล้วยหอมสีเหลืองเนี่ยจะเป็นกลิ่นกล้วยหอม
อันนี้คือคลาสสิกเลย
อืม
เป็นรสแรกกลิ่นแรกที่เขาผลิตมาเลยหรือเปล่านะ
หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ลองไปหาข้อมูลดูนะฮะ
<laughs> ถ้ารู้แล้วมาบอกด้วย
แต่ว่า แต่ผมว่าผมเกิดมาผมรู้จักยี่ห้อนี้ผมได้กินรสนี้กลิ่นนี้เลย
อืม
อ่า <laughs> คลาสสิกเลยเนี่ย และอีกกลิ่นหนึ่งรสหนึ่ง เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะฮะ
จริงๆก็มีมีอีก
ไอ
มีอีกหลายกลิ่นปะ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่กลิ่นเนี้ย จะมีในทุกๆยี่ห้อนะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ช่าง
อืมอืม
ทุก ขนมทุกอย่างจะเป็นคุกกี้หรืออะไรก็ช่าง
อ๋อเอลเซ่เอลเซ่กับยูโรเค้กนี่เขาเขาเป็นเจ้าเดียวกันนะเนี่ยของยูโร
อืม อ๋อ
อ่าส่วนในนี้จะเป็นของแจ็คแอนจิล นี่เขาเป็นเจ้าเดียวกัน
อ่านะฮะยูโร
อ่ะ
ต้องเข้านะฮะ
พูด <laughs> พูดแล้วก็กินซะเลยรสแรกนะคะก็เป็นกล้วยหอมอ่ะปกติเราขายกล่องเท่าไหร่หนึ่งกล่องมียี่สิบสี่ชิ้น
<laughs> มาลองดูซิ ยี่สิบสี่ชิ้น
ชิ้นละ
ชิ้นละสามบาทนะจ๊ะชิ้นละสามบาท
ชิ้นละสามบาท อยากรู้ว่ากล่องเท่าไหร่ก็ไปคูณเอานะคะ
ครับผม
<laughs> พอดีไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขมา
อ่ะเป็นยังไงครับ
ถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับดิวเบอรี่ที่เป็นกลิ่นกล้วยหอมอะ ดิวเบอรี่หอมกว่า
อันนี้รู้สึกว่ากลิ่นมันจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่
อืมกลิ่นมันอ่อน
คืออยู่อย่างนี้แทบแทบจะไม่ได้กินเลยนะ
อืมจมูกตายเปล่าโควิดปะเนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
ผมเพิ่งไปฉีดมา
ฉีดวัคซีน
<laughs> ช่างมันเถอะครับ
<laughs> ไม่เล่นเลย
ปล่อยมันผ่านไป
เออ
อ่ะ Lady First ให้คุณก่อนเลย
เอ้ยพอหักแล้วกลิ่นมันก็ได้อยู่
เป็นยังไงครับ
แป้งเขาแข็งกว่ายูโรเค้ก ไส้เขาไม่หวาน ไส้เขาออกมันๆครีมๆแบบเป็นครีมอะ
อืม
เหมาะกับการกินกับกาแฟจริงๆเพราะว่าค่อนข้างจะ จืดกว่าอันนี้อันนี้จะหวานกว่า ถึงว่า ถึงว่าเขากินกับกาแฟ อืม
มันจะ หวานปลายๆแต่ความมันก็ไม่สู้นี่นะ
ใช่ อันนี้ อันนี้แป้งจะนุ่มกว่า มันกว่าปะ
อืมมันกว่ามันกว่าหวานกว่าแต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะหวานอย่างเดียวหวานปลายๆ
ไม่เยอะ
ช่วงกินใกล้จะหมด
ช่วงกินกันหมด เออตอนกินเข้าไปคำแรกเนี่ย
อืมยังไม่หวาน
ยังไม่หวานเลย
พอกินเข้าไปเรื่อยๆใกล้จะหมดปากครับ
นึกว่ามันเป็นของเก่าที่เรากิน
เริ่มมา
ต่อไป สตรอเบอรี่ สีสวย สีสวย สีสวย
ลองดมดูสิ
เฮ้ยหอม
เป็นยังไง
หอมหอมหอม หอมหอม อืมคำเดียวหมดเลย เหมือนกันอะ ต่างแค่กลิ่นหน่อยเดียว
ถ้าให้ผม วิจารณ์เลย อย่างตรงไปตรงมา รู้สึกว่า รู้สึกว่าครีมมันเป็นครีมเดียวกันนะ
ใช่
แค่แป้งมันคนละกลิ่นเฉยๆอืม
ถูก แป้งเหมือนกัน แต่คนละกลิ่น
รสชาติเหมือนกันด้วย
อ่ะสำหรับวันนี้เราก็พุงจะแตกแล้วนะ <laughs> เราจะไม่ เราจะไม่พูดนะคะ ว่าอะไรอร่อยกว่ากันหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยอาจจะชอบไม่เหมือนกันแต่ว่า
ใช่แล้วฮะ
จากที่เราลองชิมกันแล้วเนี่ยก็คือ อร่อยหมดแหละ
ใช่อร่อยหมดทุกอย่างเลย
แต่มันคนละ texture อะ
อืมคนละ texture
คนละรสชาติ คนละกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครชอบแบบไหนก็ลองมาหาซื้อ ทานกันได้ ยิ่งเด็กๆแถวบ้านเราเนี่ยแวะมาเลยนะคะ ร้านแม่บุญครองรออยู่ <laughs> ไม่ค่อยจะขายของเลย
<laughs> ครับผมอ่าสำหรับ อี พี นี้ อี พี แรกของเรา
ก็
ต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะฮะแต่ว่ารอติดตามกันต่อไปว่ารอบหน้าเราจะมารีวิวอะไรนะครับ
ค่ะ อย่าลืมค่ะ ก่อนที่จะออกจากคลิปเราไปนะคะ กด ติดตาม แล้วก็กดถูกใจให้เราด้วยนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย